โอ้โหโซนิกฉันขอจูบนายหน่อยได้ไหม ก็ได้ จูบ อีกอีกนิดเดียว นายช่วยขยับมาหาฉันหน่อยไม่ได้เหรอ เออ Error
Milk and cereal. Milk and cereal. Milk and cereal. Cereal and milk.
ว้าวยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เกมโซนิกแบบแห้งเขียวนั่นเองวู้ฮู้ เอาล่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมโซนิกถึงสองเกมเลยด้วยกันนะคะซึ่ง part แรกเนี่ยเราจะเล่นเป็นซีรีส์นะคะตัวนี้ชื่อเอมมี่ไม่ใช่เหรอมีเอมมี่เทลแล้วก็นัคเคิลนะคะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า
เรื่องราวมีอยู่ว่า สันกี้ถึงเวลาที่จะเต้นแล้ว ตอนนี้พวกเราจะต้องไปกินข้าวเช้ากับเพื่อนๆแล้วโอ้น่าเสียดายจัง ว้าวโซนิกสวัสดีเธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะฉันเหรอฉันกำลังจะไปกินอาหารเช้ายังไงล่ะแต่ฉันขอไปก่อนแล้วกันนะบาย อุ้ยโซนิก I love you ฉันขอตามเธอไปด้วยนะ
เอาล่ะตามเข้าไปด้วย
ว้าว
อันนี้อะไรนะเนี่ยเราต้องหมุนจอนะคะฟึบฟึบฟึบเอา
เกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันน่ะ โซนิก ที่รักของฉัน เธอไปไหนอะ ฮัลโหล โซนิก ออกมาสิเธอกำลังทำให้ฉันกลัวนะ เฮ้ย ไอโซนิก อยู่ไหนวะ เอ้เดี๋ยวโดนหรอก วันนั้นเป็นวันที่ฉันหิวข้าวมาก โซนิก ฉันทำอาหารเช้ามาให้เธอน่ะจริงเหรอว้ายอย่างนี้แหละสมกับที่ฉันรักเธอที่สุด เอาอาหารเช้าของแกไป อือหือ <laughs> เสร็จไปหนึ่งยังเหลืออีกสอง
เรื่องราวของเอมมี่ยังไม่จบเลยนะคะตอนนี้เนี่ยน้องครีมมาแทนแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกันต่อเลย
โฮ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  โฮเพลงฉันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยฉันคิดว่าไม่น่าจะโดนนะ อูฉันกำลังเดินไป ว้าว
ว้าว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 
ฉัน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 เก็บอะไรเข้าอ่ะอ้าว เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ เฮ้ย
อู้ อันนี้เหมือน
เหมือนมีหมาป่านะคะ
อันนี้โฆษณาเหรอ เอ๊ว่าแต่เอมมี่กับโซนิกไปไหน โซนิก นายมาทำอะไรตรงนี้น่ะ ครีม ฉันมีอะไรจะให้เธอกินน่ะ อะไรเหรอโซนิก เออ ฉันไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่เลยอ่ะ ฉันเห็นเอมมี่แปลกๆไป ลองชิมดูสิ มันอร่อยนะ งั้นเหรอ เอาซีเรียลไป
ยำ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 
เป้าหมายของฉันใกล้จะจบลง ยังเหลืออีกแค่หนึ่งคนเท่านั้น
แล้วตอนนี้นะคะคนสุดท้ายค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนฉันสองคนไปไหนอะ เห็นบอกว่าจะไปกินข้าวเช้า เฮ้ย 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 ห้องมันดูเล็กลงเรื่อยๆ โซนิก ครีม เอมี่ พวกเธอไปไหนกันอะเฮ้ยฉันจะโดนเบียดอยู่แล้วนะเฮ้ย ช่วยด้วย ทุกคน ช่วย ช่วยฉันด้วย โซนิก ช่วยด้วย หยุดก่อน โอ้เฮ้ย เฮ้ย แกเล่นอะไรอะโซนิก แกเล่นบ้าๆอะไร เอานี่ไปกินก่อน ยำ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  และแล้วฉันก็ได้จูบเธอโซนิก และแล้วความรักของเราก็จบบริบูรณ์ ว้าว
และเกี่ยวอะไรกับซีเรียล และเกี่ยวอะไรกับโซนิก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เกมบ้าอะไรเนี่ย
การผจญภัยยังไม่จบ นอกจากนี้ผมยังมาเผชิญความเหี่ยวให้กับทุกคนได้ดูกัน วู้ฮู้
เอาเลยค่ะ มาเริ่มกับที่โซนิกกันเลย เมื่อกี้เราเหนื่อยใจมากเลยนะกับไอ้สามตัวเมื่อกี้ที่กินซีเรียลใช่ไหม วันนี้เนี่ยเราจะมาดูฝั่งของผู้ชายบ้าง อ่า ดูเทลกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเทล วันนี้ผมจะมาผจญภัยกับเพื่อนๆ ว้าว ดูที่นี่สิ ต้นไม้ช่างสวยงาม แถมยังมีเพลงที่เพราะพริ้งอีกด้วย โอ้โห ดูดอกทานตะวันนี่สิ สุดยอด ฮะ นี่มันต้นมะพร้าวนี่ ต้นมะพร้าวพวกนี้เหมือนกระดูกเลยอ่ะโอ้ผมเคยเห็นวันนั้นพ่อผมบอกว่าต้นมะพร้าวที่เนี่ยเอามาจากกระดูกคนทั้งนั้นเลยว้าว โอ้ ดอกทานตะวันเริ่มยุบยับขึ้น อุ๊ย นี่อะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าจะมีหมาตายนะอ๋อสงสัยจะคอสเพลย์แน่ๆดูพวกนกพวกนี้สิ เฮ้ยสวัสดีพวกนาย พวกนายฮัลโหล หยิ่งจังเลยไม่ตอบผมด้วยนะเนี่ย ฮู้มีหมาตายอีกแล้วอ๋อพวกนายคงเล่นเกมอะไรกันอยู่สักอย่างนี่นี่นะ เฮ้หรือว่าพวกนายคอสเพลย์วันฮาโลวีนล่ะ ดูเพนกวินตัวนี้สิ ตายน่าเกลียดจังเบลอ ฉันตาย แล้ว ฮะ พวกแกตายแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่จริงนะฉันต้องไปถามโซนิกให้รู้เรื่อง ตื้อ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 โซนิก เพื่อนของเราตายหมดเลย โซนิก นายได้ยินฉันไหม หรือว่านายจะไม่ได้ยินขอสะกิด เอาละถึงเวลางานเทศกาลแล้ว
ว้าว ตอนนี้เราอยู่ในเลเวล เอ่อ เค้กกันนะคะ น่าจะเป็นเทศกาลเค้กนะ ว้า
โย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 
โห ดูเหมือนเมื่อกี้สะกิดโซนิกแล้วเรา warp มาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เอมี่ เออ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ งั้นฉันจะเดินต่อไปนะ
ว้าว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 โซนิก โซนิก
นายมาแย่งซีนฉันหรือไงเนี่ย ออกไป โซนิก เราพูดกันรู้เรื่องนะ นี่คือซีนของฉัน
เอาละโห โซนิกอะไรเนี่ย เหี่ยวแห้งมาก
เฮ้ย เฮ้ย มีเพลงเปลี่ยนไป
ว้าว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน โซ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 นิก
นายอย่าตามฉันแบบนี้ดิฉันกลัวนะ โซโซโซนิก หยุด หยุดนะ ไม่ อุ้ย ผมบอกแล้วว่าอย่าทำผม ไม่เป็นไร ฉันจะปลอบใจแกเอง ยังไง อย่างนี้ไง และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
เกิดอะไรวะ โอ้เกมมันดูงงๆเนาะ แต่ต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องราวของนักเคิลค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ว้าว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มีก้อนเมฆเต็มไปหมดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ฉันเดินไปแล้ว แล้ว แล้วแล้วมันตันน่ะ ทำยังไงดี เดินต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน ฮืด โซนิก เทล มาเล่นกันเถอะ นายอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมีเลือดด้วย หรือว่า เอมี่จะเป็นเมนเหรอ เฮ้ย ฉันบอกให้ใส่ผ้าอนามัยตั้งนานแล้วนะ ทำไมนายถึงไม่ใส่เราอุ้ยอุ้ย โอ้โห อุ้ย โซนิก นาย นายมาทำอะไรตรงเนี้ย
ตัวละครโซนิกได้เป็นตัวละครที่เก่าไปแล้ว อ้าว เก่าไปแล้วแล้วทำไงอ่ะ เฮ้ย เว้ย
โซนิก นายมาทำอะไรตรงนี้อะทำให้ฉันกลัวนะ เรามาเล่นซ่อนหากันแม่ งั้นฉันจะเป็นคนจับนายก่อนแล้วกัน ว้า นายไม่มีทางจับฉันได้หรอก ทำไมอ่ะ มานี่ เฮ้ย มาทางนี้ โอ้
เฮ้ย เมื่อไหร่จะจับได้วะเนี่ย เฮ้ย อีโซนิก มานี่ อยากตายใช่ไหม
งั้นฉันไม่จับแกแล้วกัน ไอ้โง่
เรามาเต้นกันเถอะไม่ว่าจะเป็นเต้นน้อยเต้นมากคุณไม่อยากเต้นเหรอ ไม่อะ เฮ้ย คนสุดท้ายแล้วนะคะมาเล่นให้มันจบๆไปเลย ด็อกเตอร์เอ็กแมนนั่นเองว้าว
เออดูดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ในนี้นะ อืม หุ่นยนต์ของฉันไปไหนหมดเนี่ย เอ๊ะ ทำไมฉันต้องเดินลงไปข้างล่างด้วยเนี่ยมันมืดสลัวน่ากลัวเหลือเกิน และเกมนี้มันคือเกมอะไร ทำไมขาฉันถึงรีบแบนเป็นโปลิโอแบบนี้ อุ๊ยดูเหมือนมันจะมืดขึ้นนะ เฮ้ย ไม่มีค่าไฟจ่ายหรือไงเปิดไฟหน่อย
โอ้โหมืดหมดเลย เราต้องเดินไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย อุ๊ย เพลงดับลงแล้วอะ
ฮัลโหล มมีใครอยู่ไหมโอ้
ตอนนี้ด็อกเตอร์ตกลงมา อะอะ อะไรเนี่ย
การเต้นที่ดีจะต้องมีแฟชั่นที่ดีแล้วก็มีท่วงท่าที่ดีเช่นกัน
โอ้โหเพลงลำโพงแตกมาก
และหลังจากนั้น เอาละถึงเวลาเต้นแล้ว
เออฉันกับโซนิกจะต้องเต้นกันนะเนี่ย
โอ้โหโซนิกทำไมนายเต้นพริ้วจังฉันไปเรียนมาจากวัดโพน่ะ
อะไรอ่ะโซโซนิก
ฮัลโหลนายจบแล้วเหรอ
What อีโซนิก <laughs> อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเอาละค่ะยังไงวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้เนี่ยแล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะอย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายฉันเลิกชอบโซนิกแล้วเนี่ย <laughs>